จะมาเบิ่งผีเสือผสมพันธุ์จักหน่อยค่ะ บ่ได้กวนเด้อค่ะแต่ว่าอยากให้เห็นเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติสวยงามตลอดค่ะ พวงนี้ดกคักค่ะ เก็บค่ะ โอ้ย เก็บเอาค่ะนางยองยอเก็บเอาเลย สวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนจ้ามาพบปะกับ Ammy คือเก่าค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวมื้อนี้ว่าสิพาลงไปเก็บบักมอเร่หรือว่าบักแบล็คเบอร์รี่อยู่ข้างล่างตามที่ Ammy เคยไปเก็บมาปีก่อนเนาะค่ะเนาะเขาจะอยู่ข้างล่างปุ่นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจังไปเบิ่งน้ำกันว่ามื้อนี้สิได้บ่เนาะค่ะเนาะกับบรรยากาศเย็นๆครึมๆแน่จักหน่อยป้านบักแตงพ่อปูค่ะเบิ่งค่ะ งามหลาย โธ่ <laughs> แต่ว่ายังหน่วยอยู่เนาะค่ะเนาะมีสามหน่วยค่ะคุณ อ่ะ ลูกนี่ โอ้ยร่มเย็นดีให้ค่ะพี่น้องจ้ะไปลงไปเก็บบักแบล็คเบอร์รี่น้ำกันเนาะค่ะเนาะ ต้นโอลีฟค่ะสวนโอลีฟก็หกหกค่ะพี่น้องจ้ะ พุ่นละ ลงไปข้างล่างพุ่นเห็นเขียวกระจีอยู่ค่ะ สิเลาะไปตามป่าตามดงนั่นแล้วเอมี่ก็เลย มาป่าใหม่เนาะค่ะ เบิ่งค่ะ โอ้ย ดกอีหลีจ้ะ กำลังดำค่ะ ทั้งดำทั้งแดง ปาดมีสองปลาแล้วจ้ะ อ่ะ เบิ่นเดี๋ยวเอมี่จิซิมก่อนปลานี้ อืมหวาน หวานแห้งค่ะ อืม ย่างไปเบิ่งน้ำกันจักหน่อย แล้วจังสิเก็บเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะเบิ่งค่ะพุ่นข้างบนพุ่น อืมพุ่นเป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ทางนี้พี่น้อง อันนี้ก็เต็มอยู่เบิ่งบักใหญ่ๆโอ้ยข้างล่างก็มีค่ะ พุ่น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 ติดดินเลยค่ะ พุ่น โอ้ยดำคือลืออยู่ โอ้ย ถ่ายให้เบิ่งสักก่อนค่ะสิอ่อนก่อนสิเก็บเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไอ้มีกะสิใส่ซองมือเก็บเลย เก็บแบบไปไว้ นี่ก็เสิร์ฟเสิร์ฟสักก่อนค่ะ ปาดหน่วยใหญ่คักค่ะ นี่ค่ะ มันนี่เตรียมถุงกับเก็บมาค่ะย่ามไปย่างกะ บ่ได้อะไปซื่อๆได้ค่ะ โอ้ยตายตายตายเบิ่งค่ะโอ้ ข้างบนก็มีค่ะข้างบนแห้งดำหลาย อืมผลขันไม้ยามานำนี่คือสิคักหลายค่ะ โอ้ยตายตายตาย ตรงนี้บ่มีหมามีแมวมาอันย่างดอกค่ะเก็บเอาโลด มันอยู่ป่าหกค่ะ โอ้ยตาย เก็บเก็บเก็บพี่เป็นพุ่มเป็นพ่วงอยู่ โอ้ยลายตาเนี่ยเด้อค่ะเด้อขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ ก่อน โอ้ย เก็บคักเก็บเน่ได้บัดนี้มือนี้เก็บเลยค่ะบัดนี้ โอ้ย อยากให้เห็นน้ำโอ้ยอันนี้ติดดินเลยค่ะ ทายกะล่นไปแน่เออน้ำ น้ำ ไปส่อมเอาในบ้านค่ะ น้ำปักมือค่ะเบิ่งค่ะ ว้าว สุดยอดค่ะ สุดยอดเลยค่ะ โอ้ยทางผีก็มีบัดนี้ เอาทางนี้สักก่อนพี่น้อง จังบ่ได้ไปไกล เพีย โอ้ย ช่วงนี้ก็เก็บแบล็คเบอร์รี่แน่เนาะจ้ะเนาะเก็บผลไม้ตามฤดูกาลนั่นละจ้ะ คันมีอ่าลูกแพรมีหมักอีหยังให้เก็บอีมีก็สิพาไปเก็บเนาะ คันฝนตกนี่ก็ ลงมานี่ก็จักหน่อยก็ได้เก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ จังไหนก็อย่าลืมกดติดตามกด ให้กำลังใจ Ammy อ่านำในเด้อจ้ะเด้อ เพื่อสิได้เก็บเห็ดก็จังไปเห็ดเก็บเห็ดนำกันพี่น้อง เห็ดอิตาลี ปีนี้ คิดว่าน่าจะมีหลายอยู่เพราะว่าปีก่อนนั่นไปเก็บกันหลายหลาย พาไปเก็บเห็ดเพิงเห็ดอ่า เห็ดตาบเนาะค่ะเนาะมีหลายเห็ด เห็ดกอเห็ดตะไคร้โอ้ยหนาหนาวค่ะ เออเออน้ำ เก็บแห้งกับน้ำต่ำจ้ะเฝ้า น้ำ โอ้ยตายตาย เบิ่งค่ะ จักสิเก็บจังใดจัง อ่าให้พี่น้องได้เห็นชัดๆเนาะ ขอโทษขออภัยค่ะ Ammy กับมันมืออีหลี ทั้งกลมทั้งเงยล่ะค่ะ โฟกัสผิดจุด จ้ะจะไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าได้หลายปันใดคือเก่านั่นล่ะค่ะ กะสิใส่เวลาเป็นชั่วโมงบุญแล้วหลายปันนี้เพราะว่ามันอยู่สูงค่ะพี่น้อง ต้องใส่ความสามารถพิเศษเนาะ เบิ่งค่ะ บักดำบักแลนี่กะ จงไว้ เอาแต่บักดำบักแดงเอาไว้ซะก่อนเนาะมือหลังมาเก็บอีก โอ้ย เต็มไม้เต็มมือแล้ว ทั้งเก็บทั้งลนค่ะต้อง ฝ้าวเก็บหลายกระล่นโอ้ยหลายพุ่นเก็บไปกระล่นทิม <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้องจ้ะ พวงนี่ก็งามค่ะ เลือกเอาค่ะ บักดำดำ แดงแดงเอาไว้ มักน้อยมักใหญ่กันมีเวลากะเก็บไป สอบในบ้านเนาะค่ะเนาะ อุ้ยเก็บแห้งกับอะไรได้ย่านน้ำต่ำจ้ะ พุ่น ข้างบนพุ่น โอ้ยมีลืมโฟกัสเนาะค่ะเนาะ โฟกัสให้เบิ่งจักหน่อย เก็บกับบ่เป็น อ่าสิว่าละสิถ่ายคลิปก็ถ่ายบ่เป็นก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ Ammy ก็ สายตาก็แนมแต่อันบักไม้ค่ะ สิเก็บซาๆให้เบิ่งจักหน่อย ใส่ละ ยามอยากเก็บผัดบ่เห็นค่ะ เอาทางนี้แน่ <laughs> โอ้ย งามงามงามค่ะ โอ้ยเอาซาๆเนาะ บ่ทันสุกคักค่ะอันสุกก็มีอันอันกำลังอันดำดำแดงแดงนี่ก็มีแต่ว่า Ammy ก็จะเก็บอีก ไว้อีกจากอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวสิมาเก็บอีกเนาะค่ะเนาะ จังสิพามาเก็บแต่บักแบล็คเบอร์รี่ล่ะ เบิ่งค่ะเก็บแป๊บเดียวได้อ่าบักหลายหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มาเก็บอีกค่ะ ปุ่น โอ้ย อันนั้นต้องได้ เหยื่อเอาค่ะมันสูง โอ้ย นี่แหละค่ะ ปุ่น ทั้งพี่อีก อ้าย ปฏิโทปฏิโทปุ่นค่ะ เดี๋ยวจังใดได้ละกิ่งนี่ เด็ดลงมาเลยอ้อยน้ำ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 ตำ อ้าย ดึงบ่ได้ค่ะมันเหนียว เก็บเอาอยู่นี่จังหน่อย หน่อยใหญ่สลับกันไปสิล้นมือแล้วค่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเอาบ่เบิด เต็มมือค่ะ จ้ะ นี่แหละค่ะ ว้าว เดี๋ยวเอมี่ขอตัวเก็บก่อนนะจ๊ะเนาะจะไปเบิ่งอยู่ในบ้านค่ะ ตอนนี้ก็มาหอนบ้านแล้วเบิ่งค่ะ ทุกมักใหญ่เลยค่ะ ได้อยู่ดอกโลนึงเนาะค่ะเนาะ ไปไปเบิ่งน้ำกันในบ้านว่าได้หลายปานใดแล้วก็สิแบ่งให้แม่ย่านำเนาะค่ะเนาะเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะเอมี่จะใส่อันนี้เนาะค่ะเนาะ เทใส่นี่ปั๊บ ได้ เต็มถ้วยเลย จ้านี่แหละค่ะบักแบล็คเบอร์รี่ของอิตาลีเนาะค่ะเนาะลูกสวยๆใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเอมี่ก็ต้องขอตัวไปอ่ะ จัดหมากใหญ่ๆไปให้แม่ยาก่อนจักหน่อยจังมาเบิ่งน้ำกันอีกรอบเนาะค่ะเนาะ เลือกเอาสวยๆค่ะไปฝากเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็ไปหาบ่ได้เนาะก็มีแต่เฮานี่ล่ะแข็งแรงอยู่ นะคะ สิเก็บไปจังซี่เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็เลือกแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะของเอมี่ก็เหลือซ้ำนี้ค่ะแต่บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวมื้อหลังไปเก็บใหม่ค่ะแต่ว่าอันนี้สิไปให้แม่ย่าค่ะเพราะว่าเป็นเทื่อแรกที่อ่าเก็บให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะสวยๆเลยค่ะ ดำๆเนาะค่ะเนาะอ่ะก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจเอมี่เนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ